คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยสื่อล่อตาล่อใจ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี เด็กๆไม่ควรรับชมนะจ๊ะ กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไอฟายสล็อตนะครับอยู่กับผมบังน๊อตนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคลิปนะฮะจากห่างหายกันไปนานนะครับอยู่กับเกมค่าย PG ของสาวถ้ำนะกับทุน 2,000 บาทนะครับ อย่างนั้นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ มาเริ่มที่ bet 30กันก่อนเลยนะฮะ มาฮะ มาไวไปไวนะครับโอ้โหให้คิดว่า scatter จะเข้า มาวะ แหม60 บาท เปิดหัวดีนะฮะ สวย ไม่ลง เค โอ้มาไม้เดียวหายไม้เดียวหายวะ ลงมาเจสวย ได้แค่นั้นเพีย20 30 20 30โอ้โหเริ่มว่าวแล้ววะ เริ่มว่าวละ เริ่มว่าวละ โอ้โหเฮ้ย สวยอย่าว่าวบ่อยสิใจคอไม่ค่อยดีเลยเนี่ย โอ้โหนานๆจะมาเล่นนานๆจะอัดคลิปวะเนี่ย ขอแบบแตกยับยับโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ มากิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้ทายตัวเลขนะครับ4ตัวนะฮะทายคลิปนะฮะ แจกรางวัลนะครับ50เครดิตนะครับ10รางวัลเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยนะเพื่อนๆอุ้ยเต็มหน้า สวยจัดสีแดงมาวะเฮ้ยเกินไป โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเวลาเดิมนะเพื่อนๆนะตอนนี้บ่าย 2:30กับบ่าย 3นะ มาแล้ว 2,100 นะครับ ใกล้ปีใหม่ด้วยฮะ PG ตอนนี้นะฮะปรับแตกนะจ๊ะ เพื่อนผมเล่นได้กันไปหลายคนแล้วนะจริงๆนะ PG ตอนนี้แม่งปรับแตกว่ะ อือหือ ของแท้ว่ะ เอาเรื่องเว้ย เอ้ย อือหือ คิดว่าจะไหลอีก สวยจัด อุ้ยเต็มหน้า เกินไป เฮ้ย มาวะ มาหน่อยดิ สวยจัด ไหลไปลูก นั่นแหละ หมาอีกแล้ว คูณ6ไปอีก เฮ้ย เกินไป เกินไป อือหือ อีก 2,094 เอ้ย เอ้ย
Okay.
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าปาเบ็ด50เลย จัดโชว์ไปหน่อย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยพอเบ็ด50ไม่เข้าเลยวะ เออ สวยจัด scatter ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห เกินไป อือหือ นิ่งว่ะ เริ่มนิ่งแล้วว่ะเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้โห วายมาไม่ถึง เอาหน่อย ไปเดี๋ยวหมุนโทโบไป โอ้โห เฮ้ย เออ สวยจัดเคอย่างนั้นแหละ โอ้โห พอเบ็ด50ไม่ค่อยเข้าเลยวะ เอาเพื่อนๆไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ฮะ กำไรแล้วอะไปต่อพอแค่นี้ดี ไม่เอาแล้ววะพอก่อน กำไรนะฮะ 3,000 บาทนะครับ คงจะพอเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กิจกรรมท้ายคลิปนะฮะท้ายตัวเลข4ตัวในคลิปนะฮะ ให้เลยนะครับ10 user นะครับ เป็นโค้ดเครดิตฟรีนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ